13 จ่ายมา แม็กรออยู่สักพักมีคนเดินผ่านมาและแสดงท่าทีสนใจในร้านของเขาที่ดูแตกต่างจากร้านใกล้ๆอยู่บ้าง แต่เขาก็ไม่เห็นว่าจะมีใครที่อยากจะเข้ามาจริงๆ แม็กกลับเข้าไปในร้านเพื่อเช็ดโต๊ะและล้างจาน ส่วนเอมี่ยังคงนั่งอยู่ที่เก้าอี้ด้านหลังค่าเตออไรแอร์และเล่นกับไฟในมือของเธอด้วยความสนใจและพึมพำคำว่าเวทมนต์ออกมาอยู่ตลอด หลังจากที่ทำความสะอาดร้านเรียบร้อยแล้ว แม็กก็เดินออกมาจากครัวเมื่อเขาเห็นว่าไม่มีวี่แววที่ลูกค้าจะเข้ามาในร้าน เขาก็ดึงเก้าอี้ไปนั่งข้างๆเอมี่และดูเธอเล่นกับไฟ ทันใดนั้นเอมี่ก็มองมาที่เขาแล้วถามขึ้น พ่อถ้าหนูโยนมันออกไปมันจะเหมือนกับเวทมนต์ของนักเวทหรือเปล่า เธอยกมือขึ้นทำท่าจะโยนลูกไฟออกไป ไม่ไม่ไม่ แม็กโบกมือห้ามไปมาถ้าเธอโยนมันออกไปจริงๆถึงแม้ว่าร้านจะไม่โดนเผาจนวอด แต่โต๊ะกับเก้าอี้นั้นจะต้องเสียหายแน่ เขาเห็นว่าระบบเอาจริงเอาจังกับเรื่องเงินมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเงินที่เหลืออีก 2,700 เหรียญทองแดงของเขาคงไม่พอสำหรับค่าซ่อมแน่ๆ ไม่ต้องกังวลไปหรอกพ่อหนูไม่โยนมันออกไปจริงๆหรอก เมื่อเห็นว่าแม็กกังวลเอมี่ก็หัวเราะออกมาและสะบัดมือเพื่อดับไฟลง แม็กถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เขาคิดถึงคำถามของเอมี่แล้วพยักหน้า ถ้าลูกโยนมันออกไปได้และโดนเป้าหมายจริงๆ มันถึงจะเรียกได้ว่าเวทลูกไฟ เอมี่ส่ายหน้าอย่างไม่มั่นใจในตัวเอง เอมี่ทำแบบนั้นไม่ได้ ไม่ต้องกังวล แม็กยิ้มเขามองเข้าไปในตาของเธอด้วยสายตาให้กำลังใจ พ่อจะฝึกกับลูกจนกว่าจะหาทางที่เหมาะให้กับลูกได้ ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นนักเวทได้ในทันที เอมี่นั้นน่าทึ่งแล้วเพราะลูกสามารถสร้างลูกไฟขึ้นมาได้เอง พ่อมั่นใจว่าลูกต้องทำได้แน่ ได้เลยพ่อเอมี่จะพยายาม เอมี่พยักหน้าจากนั้นเธอก็มองไปที่ประตูและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสับสน แต่ทำไมถึงไม่มีใครเข้ามากินที่ร้านเราเลยล่ะพ่อ ข้าวผัดสายรุ้งน่ะดีจะตาย เพราะพวกเขายังไม่ได้ลองกินมัน พวกเขาถึงไม่รู้ว่ามันดีพ่อมั่นใจว่าอีกไม่นานต้องมีคนมาต่อคิวเพื่อกินอาหารที่ร้านของเราแน่ๆ แม็กยิ้มแต่ก็รู้สึกสลดในใจราคา 600 เหรียญทองแดงนั้นถือว่าเป็นราคาที่สูงสำหรับคนทั่วไป แต่เมืองเคออสแห่งนี้ใช่ว่าจะขาดคนรวย ทุกเผ่าต่างก็มีคนรวยที่ชอบความตื่นเต้นและมักจะมาเที่ยวรอบๆเมือง บางคนถึงกับตั้งรกรากกันที่นี่เลยก็มี ยังไงซะที่นี่คนแคระก็จะได้รับบริการจากมนุษย์ผู้หญิงสวยๆโทรก็สามารถไปดูปีศาจอแก้ผ้าได้ แม้แต่ก็อบลิ้นก็ยังไปกินเหล้าที่บาร์เพื่อดูสาวๆได้ แค่มีเงินก็พอ คนเราจะทำอะไรที่นี่ก็ได้ถ้ามีเงิน ถ้าเรามีลูกค้าเยอะมากๆเอมี่ช่วยพ่อได้นะ เอมี่มองไปที่แม็กด้วยสายตาที่เป็นประกาย งั้นลูกทำอะไรได้บ้างเอมี่ แม็กถามพร้อมกับยิ้ม เอมี่ช่วยเก็บเงินได้หนูเรียนเลขามาจากครูลูน่าเธอบอกว่าหนูน่ะเก่งมาก เอมี่พูดเหมือนกับว่าเธอกำลังอวดตัวเอง ลูน่า แม็กคิดก่อนจะจำได้ในทันที ลูน่า คือครูที่ทำงานที่โรงเรียนเคออสซึ่งเป็นของโบสถ์เกรย์เขาจำได้ว่าเธอเป็นเด็กสาวที่มักจะใส่ชุดสีเขียวทึบและมักจะเย็นชากับคนอื่น แต่มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในทันทีตอนที่เธออยู่กับเด็กๆ เธอจะกลายเป็นคนใจดีและกลายเป็นที่รักของเด็กๆ เนื่องจากเอมี่ไม่มีเงินจ่ายค่าเรียน เธอจึงไม่มีสิทธิที่จะไปโรงเรียน แต่เธอก็มักจะไปที่นั่นและเกาะกำแพงคอยดูคนอื่นๆเรียน ลูน่าชอบเอมี่มากและมักจะให้เอมี่เข้าไปเรียนกับเด็กคนอื่นๆ บางครั้งเธอก็สอนเอมี่แบบส่วนตัวและมักจะให้ของกินกับเอมี่อยู่เสมอดังนั้นแม็กคนเก่าจึงจำลูน่าได้ ใช่และถ้าพวกเขาไม่จ่ายเงินเอมี่จะโกรธและทำให้พวกเขากลัวด้วยลูกไฟ เอมี่พูดพร้อมกับพยักหน้า โกรธ เอมี่รู้ด้วยเหรอว่าโกรธทำยังไง แม็กไม่ค่อยเชื่อเธอเท่าไหร่ เอมี่พยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง แน่นอนหนูเห็นตอนที่ปู่คนแคระข้างบ้านโกรธ จากนั้นเธอก็เอาหมัดเล็กๆของเธอชูขึ้นมาตรงหน้าและเบิกตามองมาที่แม็ก จ่ายมาซะไม่งั้นก็เตรียมโดนต่อยได้เลย พ่อแบบนี้ใช่สีหน้าโกรธหรือเปล่า เอมี่ถามด้วยความคาดหวังเธอยังคงรักษาท่าโกรธของเธอเอาไว้ น่ารักจริงๆจริงๆจริงๆแม็กรู้สึกใจละลายแต่เมื่อเขาเห็นสีหน้าคาดหวังของเธอ เขาก็ต้องกลั้นหัวเราะเอาไว้แล้วพยักหน้า ใช่โกรธสุดๆไปเลย เอมี่ลดมือลงและพูดขึ้นด้วยความดีใจ งั้นพ่อก็ยกหน้าที่เก็บเงินให้หนูนะ หนูมั่นใจว่าจะทำมันได้ดี แม็กพยักหน้าพร้อมกับยิ้ม ได้งั้นพ่อจะยกให้เป็นหน้าที่ของลูก โอ้พ่อจะแสดงให้เห็นว่าโกรธกว่านี้เป็นยังไงถ้าพ่อมีเวลา เขาไม่ได้ปฏิเสธเอมี่แต่สีหน้าของเธอนะดูน่ารักจริงๆ เขาคงต้องสอนเธอบ้างแล้วไม่งั้นลูกค้าคงจะไม่เชื่อฟัง จากนั้นเอมี่ก็อ้อนให้แม็กเล่านิทานให้ฟัง เขาเล่าเรื่องหนูน้อยไม้ขีดไฟให้เธอฟัง เอมี่ตั้งใจฟังเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าแม็กจะดัดแปลงบางส่วนของเรื่องก็ตาม เมื่อเขาเล่าจบเรื่องเอมี่ก็ถามขึ้นด้วยความคาดหวัง พ่อห่านย่างมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ แม็กพยักหน้า พ่อว่าน่าจะใช่นะ แต่หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติไป จุดสำคัญของเรื่องคือห่านย่างในครัวหรือไง นิทานจบแล้วพวกเขายังคงนั่งอยู่ที่ค่าเตอไรด้วยความเบื่อ พวกเขาเอามือเท้าคางคอยมองทุกอย่างรอบๆตัว แม็กรู้อยู่แล้วว่าการเริ่มต้นมันไม่ง่าย แต่เขาไม่คิดว่าจะไม่มีใครเข้ามาในร้านเลยตลอดทั้งเช้า มีแค่เด็กปีศาจสองคนที่มองเข้ามาจากทางหน้าต่าง ตอนบ่ายเอมี่หันมามองแม็กและพูดขึ้น พ่อเอมี่หิวแล้ว แม็กพยักหน้าพร้อมกับยิ้มออกมา พ่อจะไปเตรียมมื้อเที่ยงให้ จากนั้นเขาก็เข้าไปในครัวมันช่วยไม่ได้จริงๆ เขาไปยืนข้างนอกเพื่อเรียกลูกค้าทั้งวันไม่ได้ สำหรับท่าทีที่ต้องมีต่อลูกค้าแล้ว เขาก็คิดมันอยู่บ้างตอนที่นั่งอยู่ในร้าน ในด้านความรู้สึกของลูกค้าแล้ว เขารู้ดียิ่งกว่าเจ้าของร้านหลายๆคน ถึงนี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาเป็นเจ้าของร้านก็ตาม ยังไงซะเขาก็เคยไปมาหลายร้านแล้วในชีวิตเก่า ความรู้สึกอบอุ่นอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขามีค่า แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบพูดคุยพวกเขาก็มักจะรู้สึกอึดอัด ส่วนท่าทีเย็นชาก็จะทำให้ลูกค้าส่วนมากไม่พอใจ ดังนั้นการทำเกินไปในด้านใดด้านหนึ่งจะส่งผลเสียซะมากกว่า นอกจากนี้ร้านของเขาก็มีเพียงแค่เขากับเอมี่ สำหรับเอมี่นั้นเธอสามารถเก็บเงินได้การต้อนรับลูกค้าก็ควรเป็นหน้าที่ของเขา หลังจากที่สรุปประสบการณ์และคิดถึงสถานการณ์ของร้านตอนนี้แล้ว เขาก็สามารถสรุปได้ใน3คำ เป็นกันเองเหินห่างและเท่าเทียม เป็นกันเองคือพื้นฐานที่ควรจะแสดงออกต่อลูกค้า มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกดีก่อนที่จะได้กิน สำหรับความเหินห่างนั้นเป็นเพราะว่าแม็กต้องการเพิ่มประสิทธิภาพเพราะเขาต้องทำให้ลูกค้าที่ไม่ชอบการต้อนรับที่ดูสนิทเกินไปนั้นรู้สึกสบายใจขึ้นมา สำหรับความเท่าเทียมก็คือเขาต้องแสดงออกต่อทุกเผ่าพันธุ์อย่างเท่าเทียม แม็กรู้สึกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถเข้ามากินที่นี่ได้ก็คือลูกค้าของเขา ไม่ว่าจะเป็นเผ่าไหนก็ตามเขาต้องปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างเท่าเทียม ในขณะที่แม็กเพิ่งจะเตรียมวัตถุดิบสำหรับข้าวผัด2จานเสร็จ เสียงกระดิ่งที่ประตูก็ดังขึ้น 14 เจ้าของร้านเมนูของคุณคงผิด ร้านอาหารมามี่ มันมาจากไหนกัน โมไบยืนอยู่ด้านนอกร้านอาหารพร้อมกับค้อนสีดำที่สูงเท่ากับตัวเขาวางพาดไว้ที่ไหล่เหงื่อหยดลงจากหนวดเคราสีเทาลองงบนอกของเขา หน้าที่ดำเป็นสีเดียวกันกับฐานนั้นเต็มไปด้วยความสงสัย ตอนที่เขามองมาที่นี่เมื่อวานมันยังเป็นแค่บ้านไม้ที่มีพ่อกับลูกสาวพักอาศัยอยู่ ชายคนนี้พิการเดินไม่ค่อยได้และไม่เคยพูดกับเขา ส่วนเด็กสาวก็มักจะใส่หมวกสีเทาเอาไว้แต่เธอดูน่ารักเป็นอย่างมาก บางครั้งเธอก็มักจะมานั่งยองๆอยู่ที่นอกโรงหลอมของเขาเพื่อดูเขาทำอาวุธ แต่ผ่านมาแค่คืนเดียวบ้านไม้โทรมๆก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มันได้กลายเป็นบ้านสองชั้นที่งดงาม กำแพงที่ชั้นแรกถูกแทนที่ด้วยกระจกคริสตัล การตกแต่งที่งดงามของร้านอาหารสามารถมองเห็นได้จากภายนอก โมไบไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในลานเอเดนไม่มีร้านไหนที่สวยเท่ากับร้านนี้ ยังไงซะกระจกคริสตัลก็บางและสว่างจนสามารถมองเห็นโต๊ะด้านในที่สะอาดและดูสบายได้ โคมระย้าเองก็ทำให้ที่นี่ดูสวยเหมือนกับวัง บางทีมนุษย์พิการคนนั้นอาจจะเป็นนักเวท เขาคงเสกร้านอาหารขึ้นมาได้ในคืนเดียวและตัดสินใจที่จะทำอาหารขาย โมบายลูบเคราตัวเองก่อนจะส่ายหน้า ความคิดที่แสนเจ้าเล่ห์ของมนุษย์นั้นเข้าใจยาก แต่เพราะว่ามันใกล้ฉันคงต้องไปลอง ถ้ามันอร่อยฉันก็จะมีที่กินข้าวที่ไม่ไกลนัก เขามั่นใจว่าเจ้าของร้านนี้คือพ่อกับลูกสาวสองคนเดิมเพราะเขาเห็นเด็กสาวที่นั่งเหม่ออยู่ที่ค่าเตออไรผ่านกระจกคริสตัล เธอดูน่ารักยิ่งกว่าเดิมเมื่อไม่มีหมวก โมไบเปิดประตูเข้าไปพร้อมกับค้อนในมือ กระดิ่งที่ประตูทำให้เขาตกใจเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองเขาก็พบกับกระดิ่งสองอันที่ห้อยอยู่ที่ประตู เขาหัวเราะกับตัวเองก่อนจะเดินเข้าไปด้านใน ด้านในนั้นดูสะอาดและดูสบายกว่าตอนที่มองมาจากด้านนอก มันดูหรูหรามากกำแพงสีเทาทำให้เขารู้สึกว่าที่นี่ดูสบายตาขึ้นมา เขาไม่ได้รู้สึกสับสนแต่เขากลับรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาแทน โมไบก้มหน้าลงมองเสื้อผ้าของตัวเองที่เต็มไปด้วยรูเพราะสะเก็ดไฟและรองเท้าที่เต็มไปด้วยฝุ่น จากนั้นเขาก็มองไปที่พื้นสะอาดตรงหน้าก่อนจะลังเลไปสักพัก จุด เอมี่ตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีตอนนี้เธอนั่งอยู่ที่ค่าเตออไรเพื่อรอมื้อเที่ยงและหลังจากที่เห็นว่าใครเข้ามาในร้าน เธอก็หันไปตะโกนบอกในครัวด้วยความตื่นเต้น พ่อเรามีลูกค้าแล้ว ปู่คนแคระข้างบ้าน แม็กที่เตรียมวัตถุดิบอยู่และกำลังจะลงมือทำได้ยินเสียงกระดิ่งและเสียงของเอมี่ เขามองไปที่ประตูด้วยความแปลกใจ ประตูเปิดออกและมีคนแคระแก่ถือค้อนพาดไหล่กำลังเดินเข้ามา คนแคระผมสั้นมีหนวดเคราสีเทายาวเต็มไปทั่วใบหน้า หน้าอกที่เปิดออกของเขาแสดงให้เห็นถึงกล้ามเนื้อที่แข็งแรง แขนของเขาหนาเท่ากับต้นขาของคน สุดท้ายเขาใส่เสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์ซึ่งเต็มไปด้วยรูและมีหนังวัวพันเอาไว้ที่ข้อมือ นี่เป็นครั้งแรกที่แม็กได้เห็นคนแคระจริงๆโมไบสูงประมาณเอวของเขาเพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งนี้จึงทำให้เขาดูเหมือนกับคิวบิคอตัวน้อยมากกว่า เขาคือเจ้าของร้านตีเหล็กใกล้ๆช่างตีเหล็กโมไบและเขาก็เป็นช่างตีเหล็กเพียงไม่กี่คนในเมืองเคออส คนแคระนั้นมีอายุที่ยืนยาวเขาน่าจะมีอายุมากกว่า 200 ปีแล้วแต่เขาก็ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิม แม็กคนเก่าเคยจับตามองดูคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านและคนที่มักจะเดินไปมารอบๆที่นี่ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ชื่อแต่เขาก็พอจะรู้ว่าใครเป็นใครกันบ้าง นี่คือลูกค้าคนแรกของเขาเป็นธรรมดาที่แม็กจะทั้งดีใจและคาดหวัง เขาเช็ดมือด้วยผ้าแล้วเดินออกมาจากครัวและมองดูโมไบที่ยืนลังเลอยู่ที่ประตู ตอนที่เห็นหนังวัวที่รองเท้าแม็กก็รู้ว่าจะต้องทำยังไง เขาไม่ได้เดินไปต้อนรับอีกฝ่ายโดยตรง แต่เขากลับยืนอยู่ที่ข้าเตออไรแล้วลูบหัวเอมี่และส่งสัญญาบอกให้เธอเงียบก่อนจะพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับคุณอยากกินอะไรไหม โมไบมองไปที่แม็กและรู้สึกแปลกใจขึ้นมา ชายที่เคยหลังค่อมและใส่ชุดโทรมๆตอนนี้กลับใส่ชุดที่ดูเรียบร้อย เขายังตัวผอมบางอยู่แต่เมื่อยืนตรงๆแล้วมันกลับทำให้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน มนุษย์ผู้ชายนั้นเหมือนกับผู้หญิงในสายตาของเขา เขาไม่ชอบพวกนี้โดยเฉพาะพวกที่ตัวผอมบาง แต่ชายตรงข้าเตออไรนั้นกลับเหมือนกับดาบที่คมกริบซึ่งดึงออกมาจากฝัก แม้ว่าเขาจะยังตัวผอมบางแต่เขาไม่ได้ดูเหมือนผู้หญิงเลยแม้แต่น้อย เขาไม่ใช่ผู้ชายทั่วไป ยิ่งไปกว่านั้นรอยยิ้มบนใบหน้านั้นยังแสดงถึงความอบอุ่นแต่ซ่อนเอาไว้ซึ่งความเฉียบคม ความแตกต่างในเรื่องนี้ได้สร้างระยะห่างขึ้นมาซึ่งทำให้โมไบที่เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกนั้นรู้สึกสบายใจขึ้นมา สาวน้อยที่ยืนอยู่ข้างๆเองก็ไม่ได้สวมหมวก เธอใส่ชุดสีดำและใบหน้าก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและคาดหวัง เธอดูน่ารักยิ่งกว่าที่เคย โมไบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้เมื่อคืน มันเหมือนกับว่าชายคนนี้ได้เกิดใหม่อีกครั้ง เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าแม็กนั้นขายอะไรและอาหารที่นี่จะเหมาะกับการตกแต่งของที่นี่หรือไม่ โมไบหยุดลังเลและพยักหน้าก่อนที่จะเดินเข้ามาพร้อมกับค้อนของเขา เขาดึงเก้าอี้ออกมานั่งและวางค้อนเอาไว้ที่พื้นก่อนที่จะมองไปที่แม็กและพูดขึ้น ใช่ฉันอยากได้ของกินมีอะไรให้กินบ้าง เมนูอยู่บนโต๊ะคุณเลือกได้เลย แม็กตอบพร้อมกับชี้ไปที่เมนูบนโต๊ะ เมนู โมไบหยิบเมนูขึ้นมาเมื่อเขาแตะไปที่ปกด้วยมือสักๆของเขาเขาก็ต้องแปลกใจ ความลื่นและเรียบของปกนี้แน่นอนว่ามันทำมาจากหนังกระทิงที่ดีที่สุด หนังกระทิงแผ่นหนึ่งมีค่ามากถึง1เหรียญมังกรมันดูเกินไปหน่อยกับการเอาหนังกระทิงมาทำเมนูแบบนี้ แม้แต่โรงเตี๊ยมไฟเออร์ซึ่งเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดในลานเอเดนก็ยังใช้แค่หนังวัวธรรมดา นี่ทำให้โมไบรู้สึกคาดหวังขึ้นมา ด้วยร้านอาหารที่ตกแต่งหรูหราและเมนูที่ดูเกินไปหน่อย เขาจึงคิดภาพออกว่าอาหารที่นี่ต้องดีอย่างแน่นอน เขาชอบกินอาหารมากที่สุด รองลงมาจากเรื่องดื่ม ต้องยอมรับว่ามนุษย์นั้นอ่อนแอแต่ในด้านวัฒนธรรมแล้ว เผ่าอื่นนั้นเทียบไม่ติด โมไบเปิดเมนูออกและมองเข้าไปด้วยความคาดหวัง แต่สุดท้ายเขาก็นิ่งไป เมนูเล่มใหญ่แบบนี้กลับว่างเปล่า ไม่ได้ว่างเปล่าที่มุมซ้ายบนโมไบเห็นตัวหนังสือเล็กๆเขียนเอาไว้อยู่ เขาหรี่ตาลงมองและอ่านมันออกมาเบาๆ ข้าวผัดหยางโจว600เหรียญทองแดงต่อจาน600เหรียญทองแดง โมไบนิ่งไปสักพักเขากระพริบตาและคิดว่าเขาคงตาฝาดเพราะแสงจากเตาไฟกับการที่เขายืนอยู่ข้างเตามาตลอดทั้งเช้า เขาเอาเมนูมาดูใกล้ๆแต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม โมไบวางเมนูลงและมองไปที่แม็กด้วยความสงสัย เจ้าของร้านเมนูของคุณต้องผิดแน่ๆ15 เจ้าของร้านเอาข้าวผัดหยางโจวมาสักจาน แม็กส่ายหน้าพร้อมกับยิ้มออกมา ไม่ผิดหรอกแต่มันเป็นเพราะว่าเราเพิ่งจะเปิดร้าน เราเลยไม่มีรายการอาหารสักเท่าไหร่ แต่มันจะมีมาเพิ่มทีหลัง โมไบส่ายหน้า ฉันไม่ได้หมายถึงจำนวนอาหารแต่เป็นราคาต่างหาก ข้าวผัดหยางโจวนี่ราคา600เหรียญทองแดงต่อจานเลยเหรอ นายใช้เนื้อมังกรมาทำหรือไง เขาพูดพร้อมกับชี้ไปที่เมนู เขาคิดว่าการตกแต่งที่นี่มันดีมากและเจ้าของร้านก็ไม่ได้แย่ แต่เขาไม่คิดว่าราคามันจะปล้นกันขนาดนี้ ตัวหนังสือเล็กๆแบบนี้ถ้าเขาไม่มองให้มันดีมันดีและสั่งไป เขาคงเสียเงินไป600เหรียญทองแดงแบบเปล่าประโยชน์ ในโรงเตี๊ยมไฟเออร์600เหรียญทองแดงจะได้เนื้อย่างจานโตและไวน์2เหยือกรวมถึงเติมถุงเหล้าของเขาให้ด้วย ความรู้สึกดีที่มีต่อแม็กเมื่อสักครู่ได้หายไปในทันที มนุษย์นี่เก่งเรื่องการเสแสร้งจริงๆแถมยังโลภมากอีกด้วย ขอโทษด้วยเราไม่ได้ใช้เนื้อมังกรแต่ราคานะไม่ผิดหรอกฉันคิดว่ามันก็สมกับราคาแล้วนายตัดสินใจเองได้เลยแม็กตอบกลับเขาไม่ได้มีท่าทีถ่อมตัวหรือหยิ่งทะนงแต่เขาก็อธิบายมากไม่ได้ แม็กคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าลูกค้าจะต้องถามเรื่องราคาอย่างแน่นอนแต่เขามั่นใจในข้าวผัดของเขามันไม่สมกับราคา600เหรียญทองแดงเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะภารกิจ 1,000 จานเขาคงตั้งราคาเอาไว้ที่ 6,000 เหรียญทองแดงแล้วข้าวผัดหยางโจวที่ทำมาจากข้าวแสนล้ำค่าที่ถูกกรดด้วยน้ำพุแห่งชีวิตรวมถึงวัตถุดิบหายากอื่นๆรวมถึงทักษะการทำอาหารที่คนในโลกนี้ไม่สามารถทำได้ โมไบมองไปที่แม็กและกดความโกรธของตัวเองลงมนุษย์นี่ปลิ้นปล้อนจริงๆพวกเขายังคงใจเย็นอยู่ได้ทั้งๆที่โกหกแบบนี้การตกแต่งของร้านน่าดีจริงดีจริงแต่เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับรสชาติเมื่อเป็นเรื่องของของกินหน้าตาของร้านอาหารไม่ได้สำคัญอะไร เขาไม่รู้ว่าข้าวผัดหยางโจวคืออะไรจากตัวหนังสือพวกนี้อะไรคือหยางโจว ข้าวจะเอามาผัดได้ด้วยเหรอเขาเคยไปชิมอาหารในเมืองเคออสมาทุกร้านแล้วตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาแต่เขาก็ไม่เคยได้ยินเมนูนี้มาก่อน โมไบมองไปที่แม็กสักพักแต่แม็กก็ยังคงใจเย็นอยู่ตลอดเวลาและไม่ได้แสดงท่าทีรู้สึกผิดหรือหมดความอดทนออกมาราวกับว่ากำลังรอให้เขาตัดสินใจอยู่ เขาเปิดโรงตีเหล็กมาหลายสิบปีและเห็นคนมามากมายแต่มีไม่กี่คนที่มีสภาวะจิตใจที่เหมือนกันกับแม็กและคนพวกนั้นก็ไม่ใช่คนธรรมดาเขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยบางทีข้าวผัดหยางโจวนี่อาจจะมีรสชาติที่พิเศษและเหมาะสมกับเงิน600เหรียญทองแดงงั้นเหรอ เขาลังเลอยู่สักพักก่อนจะถามขึ้นคุณบอกว่าราคามันไม่ผิดแต่คุณจะรับรองได้ไหมว่ารสชาติมันจะดี แม็กส่ายหน้ารสชาติจะดีไหมนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคนดังนั้นขอโทษด้วยที่ฉันรับรองให้ไม่ได้แม้แต่อาหารที่ดีที่สุดที่คนส่วนมากชอบก็ยังมีคนที่ไม่ชอบอยู่แม็กแอบถอนหายใจและมองไปที่โมไบที่หงุดหงิดดูเหมือนนะว่าลูกค้าคนแรกจะไม่อยู่ต่อน่าจะเป็นแบบนั้นนะ อะไรนะโมไบหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมร้านอื่นนะมีแต่โม้เรื่องอาหารของตัวเองแต่ดูเขาสิเขาบอกว่ารับรองรสชาติให้ไม่ได้ด้วยซ้ำดูเหมือนนะว่าเขาจะเป็นแค่คนโกหกถ้าฉันบอกทีหลังว่ารสชาติมันแย่บางทีเขาอาจจะเถียงฉันว่ามันเป็นเพราะตัวฉันเองที่เป็นปัญหามนุษย์นี่เจ้าเล่ห์จริงๆฉันคิดว่าฉันคงต้องขอผ่าน ในตอนนั้นเอมี่ที่มองดูทั้งสองเถียงกันได้เงยหน้าขึ้นมามองแม็กแล้วพูดขึ้น พ่อเอมี่หิวแล้ว จากนั้นเธอก็มองไปที่โมไบด้วยสีหน้าไม่พอใจปู่คนแคระนี่ใช้เวลานานจริงๆข้าวผัดสายรุ้งอร่อยจะตายแต่เขาก็ตัดสินใจไม่ได้สักที ถ้าใช้เวลานี้ไปทำอาหารพ่อก็คงจะทำเสร็จไปสักจานแล้วแน่ๆโมไบกำลังจะลุกขึ้นยืนแล้วออกไปตอนที่เอมี่มองมาที่เขา เขาไอกับสีหน้าไม่พอใจที่เธอแสดงออกมา สีหน้าของสาวน้อยกำลังบอกว่าเขากำลังทำให้เธอได้กินข้าวช้า ได้พ่อจะไปทำข้าวผัดหยางโจวให้ลูก แม็กยิ้มและลูบหัวสาวน้อยจากนั้นเขาก็มองไปที่โมบาย ตามสบายเลยนะบอกฉันแล้วกันถ้านายตัดสินใจได้ หลังจากที่พูดจบแม็กก็เดินกลับเข้าไปในครัวเพื่อเริ่มทำอาหาร เอมี่เดินกลับไปนั่งที่ค่าเตอไรอีกรอบ เธอเอามือเท้าคางพร้อมกับกระพริบตาและพูดขึ้นด้วยความใสซื่อ ข้าวผัดสายรุ้งน่ะดีจริงๆนะเอมี่ชอบมันที่สุดเลยปู่ไม่อยากกินสักหน่อยเหรอ เธอน่ารักสุดๆ โมไบรู้สึกราวกับว่าหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กกล้าเป็นพันเท่าของเขาได้ละลายไปในทันที เขาแทบจะตะโกนออกมาว่า แน่นอน เอามาให้ฉันสักจาน แต่เขาก็คิดถึงความสงสัยและความหงุดหงิดที่เขามีเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเขาตัดสินใจกินมันเพราะคำพูดของเธอ เขาคงจะเสียหน้าดังนั้นเขาจึงต้องยับยั้งการตัดสินใจครั้งนี้เอาไว้ด้วยความยากลำบาก เขากอดอกและตอบด้วยน้ำเสียงเฉยเมย ฉันจะลองคิดดูแล้วตัดสินใจอีกทีทีหลัง ดีเลยปู่จะชอบรสชาติของมันแน่ เอมี่ยักไหล่ราวกับว่าเธอเข้าใจทุกอย่างได้ จากนั้นเธอก็หันกลับไปมองที่ครัวด้วยสีหน้าคาดหวัง ฉันไม่ชอบข้าวผัดอะไรนี่หรอก โมไบพึมพำเขารู้สึกว่าเขากำลังโดนดูถูกเขาโดนเด็กสาวคนเดิมดูถูกถึง2 ครั้งภายในวันเดียว แต่เมื่อเขามองไปที่ใบหน้าที่น่ารักของเธอแล้วเขาก็ไม่อาจจะทำอะไรได้นอกจากต้องยกโทษให้เธอ ฉันจะรอดูว่าข้าวผัดหยางโจวนี่จะดีจริงดีจริงหรือเปล่า หรือว่าเด็กน้อยนี่จะโดนมนุษย์นั่นปั่นหัวเหมือนกัน โมไบคิดเขาไม่ได้รีบออกจากร้านในทันทีแต่นั่งรออยู่อย่างอดทน ด้วยการฝึกในพื้นที่ทดสอบมาเป็นหมื่นหมื่นครั้งและ2 ครั้งในชีวิตจริง แม็กก็ใช้เวลาแค่10 นาทีในการทำข้าวผัดจนเสร็จ เมื่อเดินออกมาพร้อมกับจานแม็กก็มองไปที่โมไบที่นั่งอยู่ที่เดิมด้วยความแปลกใจ เขาคิดว่าลูกค้าคนนี้คงกลับไปแล้ว เอมี่กระโดดลงจากเก้าอี้และมองไปที่จานในมือของแม็กพร้อมกับปรบมืออย่างดีใจ กลิ่นหอมจริงๆพ่อสุดยอดไปเลยไอ้นี่เหรอที่เรียกว่าข้าวผัดหยางโจวมันดูไม่ได้พิเศษอะไรเลยแต่มันก็ดูดี ฉันไม่เห็นเนื้อด้านในเลยมันคงไม่ได้น่าพอใจสักเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้โมไบคาดหวังเอาไว้แต่เขาก็ต้องรู้สึกผิดหวังเมื่อเขาเห็นข้าวผัดในมือของแม็ก แม็กวางข้าวผัดไว้ที่โต๊ะตรงข้ามโมไบก่อนจะยิ้มแล้วพูดกับเอมี่ล้างมือก่อนแล้วค่อยกินนะ ได้เลย เอมี่วิ่งกระโดดไปที่ครัวในทันที เธอเหยียบม้านั่งเล็กๆเพื่อจะขึ้นไปล้างมือ จากนั้นเธอก็วิ่งกลับมาที่โต๊ะอีกครั้ง เธอปีนขึ้นเก้าอี้แล้วพยายามขยับเข้าไปใกล้ๆจานก่อนจะสูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเธอนั้นดูเป็นประกายยิ่งกว่าเดิม ในตอนนี้กลิ่นหอมของข้าวผัดได้ลอยไปถึงฝั่งของโมไบเขาอดไม่ได้ที่จะลองดมดูจากนั้นเขาก็เบิกตากว้างทันทีเขามองไปที่ข้าวผัดที่อยู่ตรงหน้าเอมี่อย่างไม่เชื่อจมูกของตัวเอง กลิ่นหอมนี่มันน่าเย้ายวนขนาดนี้ได้ยังไง เอมี่จะกินแล้วนะ เอมี่พูดขึ้นพร้อมกับยกช้อนในมือ จากนั้นเธอก็ตักข้าวเข้าปากแล้วเคี้ยวมัน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสุขกับการได้กินอาหารดีๆ เธอกินไม่หยุดพร้อมกับร่างกายที่สั่นไปมาตลอด โมไบได้ยินเสียงกลืนน้ำลายของตัวเอง เขามองไปที่แม็กที่ยืนอยู่ใกล้ๆแล้วพูดขึ้นอย่างช้าๆ เจ้าของร้านเอาข้าวผัดหยางโจวมาให้ฉันสักจานสิ